ครับช่วงนี้ไปติดตามกันที่อีกหนึ่งคดีทางการเมืองนะครับเมื่อวานนี้ศาลอาญานะครับก็มีคำสั่งนะครับรวมคดีสี่แกนนำกปปสนะครับที่ตกเป็นจำเลยนะครับในฐานความผิดร่วมกันเป็นกบฏนะเพื่อเขาก็บอกว่าเพื่อที่จะกำชับคดีให้การพิจารณาคดีนั้นสะดวกแล้วก็เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับศาลอาญาก็นัดตรวจพยานหลักฐานครับคดีแกนนำกปปสที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษสี่นะครับเป็นโจทยื่นฟ้องคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมนะครับคุณสกลทีพัทยกุลแกนนำกปปส
ค่ะ ค่ะ
ร่วมด้วยคุณสมบัติธรรมรงธัญวงศ์อดีตอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้ารวมถึงคุณเสรีวงษ์มณฑานะครับแกนนำกปปสเป็นจำเลยในความผิดฐานร่วมกันเป็นกบฏนะครับซึ่งจากการสืบสวนนะครับก็พบว่านะครับทั้งสี่คนนะครับมีการกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหรือวิธีอื่นใดนะครับที่ไม่ใช่การกระทำตามรัฐธรรมนูญเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือความไม่สงบในราชอาณาจักรรวมทั้งนะครับเข้าข่ายอ้างยี่ซ่องโจรมั่วสุมกันนะครับตั้งแต่สิบคนขึ้นไปครับใช้กำลังประทุษร้ายให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองโดยมีอาวุธเป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่สั่งการนะครับโดยที่ผ่านมาเจ้าพนักงานก็สั่งให้เลิกการกระทำนะครับแต่ยังไม่เลิกรวมทั้งมีการยุยงให้ร่วมกันหยุดงานร่วมกันปิดงานงดจ้างเพื่อบังคับรัฐบาลนะครับร่วมกันบุกรุกตามประมวลกฎหมายอาญาและร่วมกันขัดขวางเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งร่วมกันขัดขวางการปฏิบัติงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกกตตามความผิดพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส และการได้มาซึ่งสวนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ กรณีที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับเลขาธิการกปปสและพวกจำเลยเนี่ยร่วมกันพาผู้ชุมนุมนะครับเข้าบุกปิดสถานที่ราชการหลายแห่งรวมทั้งมีการขัดขวางการเลือกตั้งนะครับกดดันรัฐบาลในชุดของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้ลาออกนะครับทั้งนี้ครับจากการสืบสวนพยานหลักฐานเอกสารทั้งหมดนะครับที่นำส่งศาลนะครับจำนวน สองร้อยสิบหก แฟ้มรวมกันเนี่ยยี่สิบเจ็ด กล่องนะครับและมองว่าจากคดีนี้นะครับมีมูลแล้วก็พยานหลักฐานนั้นเป็นชุดเดียวกันนะครับอัยการโจทก์จึงขอรวมสำนวนทั้งสามคดีพิจารณาเป็นสำนวนคดีเดียวกันนะครับเพื่อให้ขั้นตอนการพิจารณาคดีนั้นเป็นไปด้วยความสะดวกและก็รวดเร็วนะครับโดยศาลเองก็นัดที่จะตรวจพยานหลักฐานคดีเมื่อเพื่อฝั่งซ้อนอ่าเพื่อฝั่งเพื่อสั่งฟ้องต่อไปนะครับในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับจากเดิมนะครับที่กำหนดว่าจะต้องรอคำสั่งฟ้องเนี่ยวันที่ ห้า มีนาคมเนื่องจากคดีนี้ก็ยังมีผู้ต้องหาระดับแกนนำกปปสอีก ยี่สิบแปด คนนะครับที่ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการติดตามเพื่อมาพูดคุยกับศาลนั่นเองครับ